สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft Jungle Survival ไอเอาละจ้ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ไม่ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือ Jungle Survival ยังมี sky เฮ้อเพราะมันอยู่เหนือกันเห็นไหมเนี่ยมันอยู่เหนือกันเนี่ย Skyline เฮ้ย คนอะไร นี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft SkyLine Survival ภาคต่อของ Jungle Survival เนื่องจาก map มันพิกลพิการวาจาสามหาวเหลือเกินมันเล่นไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยน map เลยเอาเป็นว่า Skyline เอาเป็นว่า มาต่อตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับเรามาอยู่บนฟ้าก่อนแล้วค่อยลงไปใหม่ตอนที่ Minecraft มันอัปเดตเสร็จนะครับโอ้น้องดีเลยน้องอยู่กับพี่นี่จำได้พี่จำพี่ได้ไหมจำพี่ได้พวกพี่นี่คือวัวที่ถูกฆ่าตายนะก็เลยมาเกิดอยู่บนสวรรค์ไงพี่อยากกลับไปเกิดใหม่ไหมล่ะโอ้น้องทำไมพี่จะไม่อยากจะกลับไปเกิดใหม่นี่โอเคเลยโอ้น้องเดี๋ยวมันพี่อ้าวพี่ขอเลื่อนกำหนดวันเกิดของพี่แล้วกันนะพี่อยากจะอยู่บนนี้ก่อนนะเฮ้ยวัวกลับเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ ดูสิโอ้ นายดูสิภารกิจเขาให้ทำอะไรบ้างพี่ว่าภารกิจให้น้องเชื่อมไอ้พวกเกาะลอยฟ้าให้หมดนะน้องโอ้ยหวานเลย skin วันนี้เรา skin อะไรเอ่ย โจนัสซะด้วยวันนี้โจนัสจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ พี่วัวน้อยถอยไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมตบนะครับโอ้โหร้ายจังเลยมีกล่องครับ โอ้โห พร้อมกับเพชร ว้าว
ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮ
ทำไมรู้สึกแก่จัง เราได้บล็อกดินมาเยอะประมาณนี้นั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรบางอย่างแน่ๆดีไม่ดีเขาให้เราต่อตรงนี้ให้ทำเป็นทางปลูกต้นไม้นะครับขยายอาณาเขตของเราก่อนแล้วกันเฮ้ยชอบมาดูท้าทายกับ jungle เด็ก <laughs> นี่เรามีฟักทองนะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บฟักทองไว้นะครับผมไม่รู้ว่าฟักทองเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนี่ไงมันบดฟักทองไงหรือจะทำเป็นหนังก็ได้นะน้องอะไรพี่มนรักฟักทองบด โอเคครับเราต้องทยอยทุยโถยเราต้องทยอยเอาของเก็บก่อนผมกลัวตายโอเคเดี๋ยวเราจะเอานี่ตรงนี้ก่อนโอเคตอนนี้ผมขยายตรงนี้ของเราแล้วเรามีดินอยู่9ชิ้นเราก็จะวางให้เป็นขยายใหญ่ครับ เอาล่ะแล้วพี่วัวโอ้โหเนี่ยสบายเลยอ่ะเอ้ยวัวเยอะแบบนี้ดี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 กว่าไก่โอ้น้องเอาคนอื่นๆมาก็ได้นะ พี่เบื่อหน้าพวกพ้องกันแล้วนี่ คือพอดีเกิดเหตุขัดข้องนิดหนึ่งครับ พอดีอัดไปได้ประมาณ6นาทีแล้วลืมเปิดไมค์ครับมันเป็นความสับเพร่าของเด็กชายพระควัตหรือพัฒนาสุขไอหัวล้านคนนี้นี่เองน้องเฮ้ยทำไมต้องพูดชื่อจริงเต็มด้วยแล้วเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเราได้บล็อกจำนวนหนึ่งที่จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะครับแต่เราก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า เรามี pumpkin แล้วก็เอาเมล็ด pumpkin นะครับต่อยอดเพื่อเราจะได้เอา pumpkin เป็นเส้นทางบล็อกต่อไปใหญ่ใหญ่แล้วก็ตอนที่ผมระหว่างขุดตรงนี้ผมก็สังเกตว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีวัวมันเกิดมาที่ไหนได้มันมี mob spawner ของวัวนั่นเองอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนเสกนะเกมเขาวางไว้อยู่แล้วอ่ะใช่พี่การันตีได้เลยว่าน้องไอ้นี่มาปุ๊บไอ้เนี่ยมันมาก่อนน้องอีกเอาละครับดูแบบว่าความสะเพร่าผมต้องทำให้คลิปต้องจบเพียงเท่านี้ ยังไงซะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบอะไรแบบนี้เสียวๆแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยนะครับเพื่อรับชมตอนต่อไปกับ Minecraft Skyline นะครับที่ไม่ใช่ Jungle Survival แล้วเราต้องรอก่อนเข้าใจไหมแล้วก็ใครที่อยากให้ลุงพีเปลี่ยน skin แบบไหนแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ากดไลค์คลิปนี้หรือว่ายังไงก็อาจยังไงก็บอกกันได้เดี๋ยวลุงพีจะเปลี่ยนให้ครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีอากาศโอกาสโอเคนะยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ Minecraft Skyline บ๊ายบายครับ มา สักตัวสักตัวสักตัวโอ้น้องน้องอย่านี่บาปกรรมว่าน้องอย่านะน้องน้องน้องอย่านะ ไม่เอา